โอ้โห คือคือมันไม่ได้เกิดภายในคราวเดียวกันนะ แต่เขาเอามาแต่ละช่วงมาให้ดูเลย แล้วก็ตัดให้มันแบบตัดตัดตัดเลยไม่ไม่ยืดเยื้อตุ๊กตายังขยับอ่ะคิดดูเอาสิอ่ะสวัสดีครับ เพื่อนๆกำลังอยู่กับเบิร์ดพาหลอนสองนะครับผมเป็นช่องที่สองนะ วันนี้เพื่อนๆจะได้รับชมคลิปหลอนๆจากต่างประเทศครับ เราจะมาดูกันสิครับว่า คลิปผีต่างประเทศอ่ะ มันจะน่ากลัวสักแค่ไหน ถ้ากดไลค์กดติดตามแล้ว ไปรับชมกันครับ เพื่อนๆครับคลิปนี้เป็นคลิปจากต่างประเทศ แต่เขาไม่ได้ระบุประเทศให้ผมอะครับว่าบ้านหลังเนี้ย ครอบครัวเนี้ยอยู่ประเทศอะไรอะแต่ผมดูจากคร่าวๆแล้ว ผมว่าน่าจะอเมริกาครับ เขาเจอบางสิ่งบางอย่างรบกวนครอบครัวเขาครับ มันทำให้เขาไม่ตัดสินใจย้ายนะ แต่มันทำให้เขาตัดสินใจตั้งกล้องทุกมุมของบ้านเพื่อที่จะจับสิ่งผิดปกติภายในบ้าน เราไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดเลยครับผมที่เขาได้ถ่ายติดบางสิ่งบางอย่างภายในบ้านของเขาครับ พร้อมแล้วไปเลยครับ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านเขาเลยครับ นี่มันเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ครับ อันนี้เรื่องในครัวโปรโตไกด์ครับ เสียงมันจะเงียบนะ เพราะมันจากกล้องวงจรปิด มันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ครับ ไม่มีซาวเพลงอะไรเลยอะของจริงเลย ทุกคนต้องสังเกตดีๆนะครับ มันมืดบางทีมันเกิดในช่วงเวลาที่เขานอนอยู่ นี่ฮะ ตามลูกศรเลยครับ อุ้ยอุ้ยตรงม่านครับเพื่อนๆตรงม่านนะ ตรงม่าน โอ้ ตรงม่านมีขยับ อืม กลับมาจุดเดิม ตรงมุมประตูอ่าสังเกตมันจะมืดนะครับ เพราะว่ามันเป็นอยู่ในในที่มืด เฮ้ย มันห้องครัวอุ้ยติดกล้องในห้องนอนโอ้ยสุดยอด เหตุการณ์มันเหมือนเหตุการณ์มันเหมือนจะเริ่ม รุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นอะไรตรงเนี้ย อ๋อดึงผ้าห่มครับ ดึงผ้าห่ม มันดึงผ้าห่ม ใครเห็นอะไรที่นอกเหนือจากนี้คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับบางที การเห็นผีของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน กลับมาที่ห้องครัวครับห้องครัวแล้วไอ้ ทีวีติดเองว่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเครื่องปริ้น เฮ้ย โอ้โหเพื่อนๆ มันเกิดอะไรขึ้นในบ้านของเขาเนาะ เฮ้ย อันนี้อย่างนี้เลยเหรอเป็นเงาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยนูนเงานูนด้วยเออเอาสิเอา ผู้หญิงคนนี้ มีความเชื่อเหมือนไทยครับคือเอาแป้งมาโรยเว้ย เดี๋ยวเขาจะมีอยู่ช็อตหนึ่งเขาเอาแป้งมาโรยตรงพื้นเพื่อที่จะดูว่า มีอะไรเดินเหยียบแป้งหรือเปล่า ผมไม่รู้จะเจอช็อตนั้นตอนไหนนะ นี่ไง เอาแป้งมาแล้ว เขาโรยที่พื้นเว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วเขาก็ออกไปข้างนอก สิบห้านาทีผ่านไป มัน ใช่เหรอวะ เห็นเว้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว เอากล้องมาถ่ายครับเพื่อนๆ นี่สิ่งที่ได้ครับ นี่ช่วงเวลาหนึ่ง ก๊อกน้ำเปิดเอง ก๊อกน้ำเปิดเอง ทีวีเปิดเอง โอ้โห คือ คือมันไม่ได้เกิดภายในคราวเดียวกันนะ แต่เขาเอามาแต่ละช่วงมาให้ดูเลย แล้วก็ตัดให้มันแบบตัดตัดตัดเลย ไม่ ไม่ยืดเยื้อ ตุ๊กตายังขยับอะ คิดดูเอาสิอ่ะ โอ้โห เฮ้ย คลิปนี้ไม่มีเพลงเลยครับ สุดยอด โอ้โห มีเท่านี้ แต่เนี่ยเป็นโปรโตไกด์เราอาจจะมองว่ามันไม่น่ากลัว แต่ครอบครัวเขาอะที่มันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยเขาทุกข์ใจนะ เพราะว่ามันมันไม่สงบสุขอะเหมือนไม่ได้อยู่แค่ครอบครัวเดียวอะถ้าเกิดเป็นเราเราจะเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนอะบ้านเราซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรามาเช่าอยู่เราก็ยังย้ายได้ แต่ถ้าซื้อแล้วก็คือเนี่ยครับ เราก็ต้องอยู่กันไปอย่างเงี้ย อ่ะคลิปแรกนี้ผมให้ไปห้ากะโหลก จบแล้วครับเพื่อนๆ คลิปในวันนี้ครับผม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบการไลฟ์สดของผมนะ ผมไลฟ์สดวันจันทร์พุธศุกร์นะครับผมสามทุ่มนะ พบกันที่เดียวเลยนะครับ เบิร์ดพาหลอน YouTube ครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันในไลฟ์สดหรือคลิป อย่าลืมทักทายกันนะครับ วันนี้สวัสดีครับ